เฟอร์จิล ฟานไดค์ กัปตันทีมชาติเนเธอร์แลนด์และปราการหลังคนสำคัญของลิเวอร์พูลสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ให้ตัวเองและสโมสร หลังจากช่วยทีมบุกเอาชนะจีโรน่า 1-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เกมนี้ถึงแม้โมซาลาจะเป็นคนซัดจุดโทษพาทีมเก็บ 3 แต้มกลับบ้านแต่ฟานไดค์ก็กลายเป็นไฮไลท์สำคัญ เพราะเขากลายเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่พาทีมชนะครบ 200 นัดได้เร็วที่สุดโดยใช้เวลาเพียง 290 นัดเท่านั้น ก่อนหน้านี้สถิติเป็นของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่เคยทำไว้ 304 นัด ตามมาด้วยแอนดี้โรเบิร์ตสันที่ใช้เวลา 307 นัด แต่ครั้งนี้ฟานไดค์ทำลายสถิตินั้นได้ในทันที สำหรับฟานไดค์ที่ย้ายมาจากเซาแฮมป์ตันด้วยค่าตัว 75 ล้านปอนด์ในเดือนมกราคมปี 2018 เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นหนึ่งในดีลที่คุ้มค่าที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูล และสถิตินี้เป็นอีกบทพิสูจน์ว่าเขาเป็นหัวใจสำคัญในความสำเร็จของทีมจนถึงตอนนี้ แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ